สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับในรายการศึกจ้าวมวยไทยครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม 2566 นะครับก็จัดกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD หมายเลข 33 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาเที่ยง 15 นาทีเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ครับเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราก่อนนะครับพักยก 24 นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติครับฝากถอนโอนไวเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากลางอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบังทุนครับขั้นต่ำเพียงแค่ 10 บาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนหมัดมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้ที่ @pk24 นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยก 24 เท่านั้นก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ @pk24 นะครับ คู่ที่1ครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นกล้าศึกสอสละชีพพบกับซูเปอร์แบงค์สอสุขสมในพิกัด101ปอนด์นะครับกล้าศึกสอสละชีพครับนักชกวัย16ปีจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับกล้าศึกนี่ก็เป็นมวยเข่าครบเครื่องครับประเภทสูงยาวนะเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาเป็นมวยขวาครับหมัดศอกแรงเข่าในเหนียวแน่นนะครับเป็นมวยหัวจิตหัวใจดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนวันประเด็จเกียรติเขาน้อยครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองเมื่อวันที่ 28 สิงหาคมนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นซูเปอร์แบงค์สอสุขสมครับนักชกวัย 16 ปีจากนครศรีธรรมราชนะครับซูเปอร์แบงค์นี่ก็เป็นมวยขวานะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับประเภทเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงครับในก็มีปั้มรัดมัดตีประเภทเข่าได้ฝีมือได้ครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับล่าสุดที่ชกไว้นี่ก็ชนะคะแนนการิมพีเคแสนชัยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับเมื่อวันที่ 23 กันยายนนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับกล้าศึกนี่ก็ประเภทมวยเข่าในเหนียวแน่นนะประเภทเตะต่อยแรงศอกอันตรายนะครับประเภทสูงยาวเข่าดีนะครับหน้าเสือในเวทีดีเลยนะสำหรับทางของกล้าศึกนะครับในขณะที่ซูเปอร์แบงค์นี่ก็เป็นมวยฟอร์มสดนะครับประเภทฝีมือครบเครื่องครับประเภทนอกได้ในดีนะครับคู่นี้ก็เก่งเจอเก่งเลยนะครับชกกันในพิกัด101ปอนด์เท่ากันนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่กล้าศึกสอสละชีพครับดูว่ารูปร่างช่วงชกนี่น่าจะได้เปรียบนะอาวุธหนักแรงทุกลูกครับเตะขวาต่อยขวาที่ต่อที่เบียดไปเบียดมานี่อาวุธจะหนักแรงกว่านะครับมีนอกมีในศอกนี่ถือว่าอันตรายมากนะครับสีเสื้อหน้าเสือในทีมงานของสอสละชีพนะครับ ตัวเงินการเล่นการเชียร์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับแล้วก็การผ่านมวยในช่วงหลังเนี่ยผมรู้ว่าผ่านแต่เบอร์ดีๆมามากกว่านะครับเบื้องต้นชอบไปที่กล้าศึกสอสละชีพครับดูแข็งแกร่งกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมไปได้นะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการครับออกชอบไปที่กล้าศึกสอสละชีพนะครับ คู่ที่2ของรายการครับเป็นอเล็กยอดยุทธมวยไทยครับพบกับเสือภูมิชอโชคเจริญการช่างในพิกัด101ปอนด์นะครับอเล็กยอดยุทธมวยไทยครับนักชกวัย14ปีจากประเทศฝรั่งเศสนะครับเจ้าอเล็กนี่ก็เป็นมวยขวาครบเครื่องครับประเภทเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาไล่แขนปั้มลัดพัดตีแข็งแกร่งครับ อาวุธหนักแรงทุกลูกนะมีลูกตื้อไม่ลูกขยันนะครับเปิดเกมชนทะเลาะครับสำหรับทางของอเล็กนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะน็อกไว้3สมานน้อยเพชรภูมิมวยไทยครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่23กันยายนนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเสือภูมิชอโชคเจริญการช่างครับนักชกวัย15ปีจากนครราชสีมานะครับเสือภูมินี่ก็เป็นมวยฝีมือมวยซ้ายนะครับเป็นมวยรูปร่างสูงยาวครับเตะซ้ายต่อยซ้ายในมีขวางหน้าดันแทงครับประเภทสูงยาวเข่าดีครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ PK แสนชัยนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนโจโจ้สิทธิ์อาจารย์ต่ายครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองเมื่อวันที่28สิงหาคมนะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะสำหรับทางของเสือภูมินะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็ถือว่าน่าดูน่าชมมากเลยนะครับซ้ายกับขวานะครับประเภทอาวุธหนักแรงเปิดเกมกล้าแลกกล้าสวนปอดใหญ่ปลายแรงนี่ก็ต้องอยู่ที่เจ้าอเล็กนะครับประเภทมวยซ้ายฝีมือดีครับสูงยาวเข่าแหลมฝีมือได้เข่าได้ฟอร์มสดนะครับก็ต้องอยู่ที่ทางด้านของเสือภูมินะครับถูกคู่ถูกเวลามากนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นในชอบไปที่เสือภูมิชอโชคเจริญการช่างครับดูว่าจังหวะฝีมือความเป็นมวยจะดูดีกว่านะช่วงหลังนี่ชนะสวยๆทุกไฟต์นะครับรูปร่างชกๆวันนี้น่าจะได้ลอยกว่านะครับดักเตะซ้ายต่อยซ้ายไม่แลกไม่ปะทะคู่นี้นี่ขึ้นมาอเล็กนี่น่าจะเป็นต่อนะแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปที่เสือภูมินะดูว่าช่วงหลังนี่พัฒนาขึ้นนะครับเก่งเร็วเลยนะครับซ้ายทั้งแถบนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายความเป็นมวยจะดูดีกว่านะครับมวยกำลังได้ใจเลยนะครับชอบไปที่เสือภูมิชอโชคเจริญการช่างครับวันนี้จะเอาชนะอเล็กยอดยุทธมวยไทยไปได้นะครับสำหรับคู่ที่2ของรายการนะครับออกชอบไปที่เสือภูมินะครับ คู่ที่3ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับเบอร์1สอสละชีพครับพบกับเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ในพิกัด104ปอนด์นะครับเบอร์1สอสละชีพครับนักชกวัย15ปีจากจังหวัดสระบุรีนะครับเบอร์1นี่ก็ประเภทอาวุธหนักแรงมวยซ้ายครับประเภทเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดหมัดหนักศอกแรงกล้าและกล้าสวนครับอาวุธครบเครื่องนะครับเป็นมวยหัวจิตหัวใจดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับแพ้นกยก3เซมสันสิงห์บาลังทองที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองเมื่อวันที่11กันยายนนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ครับนักชกวัย16ปีจากจังหวัดสงขลานะครับเจ้าเด่นสยามนี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยฝีมือครับประเภทจังหวะ2นะเตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งรับจับทางครับดักเตะดักแทงในมีขวางหน้าป้ายหน้าแทงสู้ครับหมัดสวนศอกสวนอันตรายนะครับรวดเร็วครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยช.5พยัคฆ์นะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนเพชรบัญชาปอมงคลอินครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่10กันยายนนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ซ้ายเจอซ้ายนะประเภทอาวุธหนักแรงครับเตะต่อยแรงหมัดศอกคมเนี่ยก็ต้องอยู่ที่เจ้าเบอร์หนึ่งนะครับประเภทซ้ายฝีมือจัดจ้านครับเตะพับเตะคาฉลาดหลักเหลี่ยม IQ ดีเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ฐานะของเจ้าเด่นสยามนะครับชกกันในพิกัด104ปอนด์ก็ได้คนละแบบนะสำหรับมวยคู่นี้ครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่เด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับดูว่าจังหวะฝีมือดูไวกว่านะครับต้นๆนี่ไปก่อนแน่นอนครับรอดักรอสวนนะครับลูกหนักลูกแข็งแรงนี่อาจจะเป็นรองครับแต่ว่าได้ลูกฝีมือได้ลูกสมองมวยได้ความไวนะครับไฟล่าสุดนี่ถือว่าแจ้งเกิดได้แล้วนะครับชอบไปที่เด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับไวกว่ากิ๊กหนึ่งนะครับระบบป้องกันตัวดูดีกว่านะครับวันนี้จะอาศัยหลักเหลี่ยมฝีมือครับเบียดเฉือนเอาชนะเบอร์1สอสละชีพไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการครับออกชอบไปที่เด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับ คู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับ VIP เกียรติทรงฤทธิ์ครับพบกับเพชรก้านทองเกียรติยอดยิ่งในพิกัด120ปอนด์นะครับ VIP เกียรติทรงฤทธิ์ครับหรือว่าเจ้า VIP นายกวิทย์ทุ่งสงครับนักชกวัย 20 ปีจากนครศรีธรรมราชนะครับ VIP นี่ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยขวาอาวุธหนักแรงครับประเภทเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาหมัดหนักศอกแรงครับมีลุ้นนับน็อกเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับแพ้คะแนนให้กับนรินเดชไหทองคำที่จังหวัดนครสวรรค์ครับเมื่อวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเพชรก้านทองเกียรติยอดยิ่งครับหรือว่าเจ้าก้านทองทองเมืองหลังสวนครับนักชกวัย 24 ปีจากจังหวัดชุมพรนะครับเพชรก้านทองนี่ก็เป็นมวยเข่านะครับประเภทเปิดเกมครับเดินจับเดินตีเข่าในแข็งแกร่งครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแดงนะครับล่าสุดที่ชกไว้นี่ก็แพ้คะแนนให้กับเสาทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มที่เวทีมวยตะวันนาครับเมื่อวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าหายไปหลายเดือนเลยนะสำหรับฐานะของเพชรก้านทองนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับฐานะของ VIP นี่ก็ประเภทอาวุธหนักแรงนะเป็นมวยขวาครับเตะขวาต่อยขวาหมัดศอกอันตรายครับแต่ว่าช่วงหลังนี้สภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่ามีรายการชกอยู่สม่ำเสมอนะครับฟอร์มการชกก็แพ้บ้างชนะบ้างนะครับเป็นรุ่นน้องนะสำหรับฐานะของเจ้า VIP นะครับในขณะที่เพชรก้านทองนี่ก็เป็นรุ่นพี่นะครับประเภทมวยเข่าโบดุดันครับเดินบทเดินเบียดนะครับแต่ว่าข้อเสียคือหยุดไปหลายเดือนสภาพร่างกายนี้น่าจะเป็นรองนะครับชกกันในพิกัด120ปอนด์เท่ากันครับวัดกันที่นอกกับในเลยนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นนี้ชอบไปที่ VIP เกียรติทรงฤทธิ์ครับดูว่าอาวุธดูหลากหลายกว่านะครับต้นๆนี่เป็นลุ้นนับน็อกได้เลยนะครับต่อยท้องต่อยหน้าฟันศอกมีรายการชกอยู่สม่ำเสมอนะครับเบียดไปเบียดมาได้ท้ายนี่ดูว่าสภาพร่างกายการยืนระยะน่าจะดูดีกว่านะครับชอบไปที่ VIP นายกวิทย์ทุ่งสงครับหลากหลายกว่านะครับสภาพร่างกายดีกว่าครับวันนี้จะเอาชนะเพชรก้านทองเกียรติยอดยิ่งไปได้นะครับสำหรับคู่ปิดท้ายรายการนะครับ120ปอนด์ออกชอบไปที่ VIP นะครับ สำหรับตัวเดียวเน้นๆครับชอบที่สุดในรายการครับผมชอบไปที่คู่เอกนำรายการครับชอบไปที่เด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมไอคีมวยดีกว่าตั้งรับจับทางครับวันนี้จะอาศัยลูกฝีมือเบียดเฉือนเอาชนะเบอร์1สอสละชีพไปได้นะครับสำหรับชอบที่สุดในรายการนะครับออกชอบไปที่เด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม 2566 จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD หมายเลข 33 ครับเริ่มถ่ายทอดสดครับตั้งแต่เวลาเที่ยง 15 นาทีเป็นต้นไปนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ